พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่น
ปั่นโป
เป็นช่วงที่พ่อลูกเล่งหงจะไปหาร้านอร่อยอร่อยนะครับร้านที่มีโปรดีๆมาฝากเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับรู้จักโปรที่เราแนะนำแล้วไปอุดหนุนเขาด้วยนะครับ
ครับ ครับ
โปรแรกร้านแรกเราแนะนำร้านนี้เลย Elizabeth Hotel นะครับ
ครับ
ห้องอาหารนะครับเขาชื่อว่า Saint Coffee Shop นั่นเองตั้งอยู่ที่ถนนปฏิพัฒน์ บี ที เอส สะพานควายโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเราครับแจ้งว่ามาจากรายการเราเขาจัดส่วนลดให้ทันที สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับค่าอาหารนะครับตั้งแต่วันนี้ถึง
ครับ
สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกหก ครับผม
ตำนานความอร่อยกว่า สามสิบหก ปี บรรยากาศสุดคลาสสิกกับเมนูความอร่อยในตำนาน มาเริ่มต้นเมนูระดับตำนานกันเลยครับ ราดหน้าเส้นกรอบโรงแรมอลิซาเบธเมนู signature ของทางโรงแรมเลยนะฮะ สูตรกวางตุ้งที่มีมายาวนานกว่า สามสิบห้า ปีกับเครื่องแน่นๆ สูตรโบราณที่ไม่ซ้ำที่อื่นแน่นอนครับ ทอดมันกุ้งครับ กุ้งเนื้อแน่นๆ ตัวโตๆ สูตรเฉพาะของทางโรงแรมนำไปชุบแป้งทอดทานกับน้ำจิ้มบ๊วยปลาช่อนแกงส้มแป๊ะซะเขาใช้ปลาช่อนตัวใหญ่นำไปทอดราดมาด้วยน้ำแกงส้มสูตรโบราณนะครับและผักอีกมากมายทานคู่กันแล้วเข้ากันอย่างลงตัวไปเลยปลากระพงทอดน้ำปลานะฮะเขาใช้เป็นปลากระพงตัวใหญ่นำไปทอดกรอบราดด้วยซอสน้ำปลาสูตรของทางโรงแรมทานคู่กับน้ำยำมะม่วงทำขึ้นสดๆแบบวันต่อวันครับผัดไทยกุ้งสดเป็นผัดไทยสูตรโบราณครับที่มีมากว่า สามสิบ ปีใช้กุ้งตัวใหญ่ความฟินเต็มสิบไปเลยห่อหมกทะเลในมะพร้าวครับใช้เครื่องทะเลชิ้นใหญ่ๆแน่นๆนำไปใส่ในลูกมะพร้าวหาทานได้ยากนะครับทางร้านเนี่ยแถมน้ำมะพร้าวมาให้ด้วยนะฮะเป็นน้ำมะพร้าวที่ออกมาจากลูกมะพร้าวนั่นเองครับ
เห็นภาพความอร่อยแล้วนะครับผมว่าไปอุดหนุนเขาเลยครับที่ Elizabeth Hotel ครับห้องอาหาร Saint Coffee Shop ครับอยู่แถวแถวปฏิพัฒน์สะพานควายนั่นเองนะครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการบอกว่ามาจากรายการเราเขาจัดส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับสำหรับค่าอาหารนะครับตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกหก ครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย